ทำบุญอย่างไรชาติหน้าจะได้สวยเหมือนเดิม <laughs> อันนี้คงเป็นที่น่าสนใจนะ จริงๆผู้เจ้านางมาริกานะลองดูพระสูตรนางมาริกาจะมีบอกเหตุปัจจัยเนี่ย <coughs> มีพระสูตรที่พระเจ้าสอนเรื่องนี้โดยตรง พระเจ้าสอนหมดเลยนะอยากสวยใช่ไหมนะอยากรวยอยากเก่ง นะ เนี่ยนางมาริกาเทวีเนี่ย นะ เขาไปถามว่า เอ๊ะเขาจะสวยรวยเก่งยังไงเนี่ยนะ พระเจ้าบอกหมดนะ ไม่โกรธขึงไม่ขึงเครียดไม่กล่าววาจาชั่วหยาบนะ เนี่ยสิ่งเหล่านี้ศีลโยมศีล นะ ศีลต้องดี นะ ถ้าศีลเราไม่ดีนะเช่นว่าโยมศีลไม่ดีศีลห้าไม่ดีแต่โยมทำทานมากนะ พระเจ้าบอกเธอจะได้ไปเกิดเป็นเดรัจฉานแต่ได้ทรัพย์ของเดรัจฉานมันแยกกันนะโยมทำดีอันนี้ก็ได้ผลทำไม่ดีอันนี้ก็ได้ผลนะ โยมไปเกิดเป็นสุนัขบ้านคนรวยอย่างเนี้ยมีกินมีใช้สบายนอนห้องแอร์มีมุ้งนะเจ็บป่วยก็มีคนพาไปคุ้มไหมล่ะไม่เอาด้วยคนนะชาติหนึ่งก็ไม่เอาใช่ไหม ขอเป็นคนดีกว่านะ เนี่ยมันแยกบุญแยกบาปกันอย่างนี้โยม นะ <coughs> มีไหม นี่ ไปดูซิเหตุปัจจัยอะไร นะ นางมณิกาเทวีก็เข้าไปอะไรหนอเป็นเหตุปัจจัยให้มาตุคามมาตุคามแปลว่าผู้หญิงบางคนในโลกนี้มีผิวพรรณทรามรูปชั่วไม่น่าดูยากจนขัดสนทรัพย์สมบัติต่ำสัก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรหนอเป็นเหตุปัจจัยให้มาตุคามบางคนในโลกนี้ มีผิวพรรณทรามรูปชั่วไม่น่าดูนะแต่เป็นคนมั่งคั่งมีทรัพย์มากโภคทรัพย์มากสูงศักดิ์เนี่ยเขาถามทุกรูปแบบเลยแล้วพระเจ้าตอบยังไงสรุปไปเลย นะ <coughs> พระเจ้าก็ตอบว่า มาตุคามบางคนในโลกนี้เป็นผู้มักโกรธมากไปด้วยความแค้นใจถูกว่าแม้เล็กน้อยก็ขัดเคืองฉุนเฉียวกระฟัดกระเฟียดกระด้างกระเดื่องแสดงความโกรธความขัดเคืองความไม่พอใจให้ปรากฏ เป็นผู้ไม่ให้ทานคือข้าวน้ำยวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ และเป็นผู้มีใจริษยาในลาภสักการะความเคารพความนับถือการไหว้และการบูชาของผู้อื่นเกียรติกันตัดรอนความผูกริษยาถ้ามาตุคามนั้น จุติจากอัตภาพนั้นมาสู่ความเป็นอย่างนี้กลับมาเกิดในชาติใดๆย่อมเป็นผู้มีผิวพรรณทรามรูปชั่วไม่น่าดูทั้งเป็นคนยากจนขัดสนทรัพย์สมบัติและต่ำศักดิ์ นี่ แล้วผู้เจ้าก็บอกเปรียบเทียบทุกอย่างพลิกกลับไปกลับมานะ สวยแต่ไม่รวยนะไม่สวยแต่รวยนะมีหมดนะ พระสูตรนี้ยาวเหมือนกันนะบอกไว้เสร็จนะเพราะนั้น เดี๋ยวไปสแกนดูในแผ่นนี้ได้เดี๋ยวจะแจก <laughs> คงเป็นที่พอใจของเหล่าสตรีนะ หรือว่า โยมอยากอยู่ด้วยกันนานๆไหมล่ะเป็นคู่เนี่ยสามีภรรยาโดยไม่แตกแยกทั้งภพนี้และภพหน้า พุทธเจ้าบอกให้ทำสี่อย่างเสมอกันหนึ่ง ศรัทธาเสมอกัน นะ ไม่ใช่สามีไปดูหมอดูฤกษ์ดูยามภรรยาไปนั่งสมาธิไปคนละภพแล้วนะ สองศีลเสมอกันนะสามีศีลดีดีนะภรรยาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไปคนละภพอีกเหมือนกัน สามจาคะเสมอกัน สี่ปัญญาเสมอกัน ถ้าเธอทำสี่อย่างนี้เสมอกันเธอจะได้อยู่ด้วยกันทั้งภพนี้และภพหน้า ได้อยู่กันไปตลอด แต่ถ้าเบื่อแล้วก็อย่าทำสี่อย่างให้เหมือนกันนะไม่เจอกันแน่นอนนะ นี่ได้สองนัยยะเลยเห็นไหม นะคงได้คำตอบอันนี้ไปแล้ว ในรูปที่อบรม ของพระอาจารย์ ใช้บาตรสเตนเลสบาตรสเตนเลสผิดไหมนะ มีพระกลุ่มธรรมยุตเหมือนกันบอกว่าบาตรสเตนเลสผิดวินัย พุทธเจ้าอนุญาตอะไร พุทธเจ้าอนุญาตบาตรเหล็กกับบาตรดิน สองอย่างเหล็กกับดินนะเอาดินมาปั้นแล้วก็เผาเหล็กก็เอามาเผาให้เหล็กแกร่งกันสนิมและกัน อาหารคาวอาหารเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อเหล็ก <coughs> สเตนเลสคืออะไรโยม อาตมาไปถามนักโลหะวิทยาแล้วสเตนเลสก็คือเหล็ก เหล็ก90 กว่าเปอร์เซ็นต์ผสมนิกเกิลโครเมียมเข้าไปนิดเดียวเท่านั้นแหละ คำว่าสเตนเลสคือเหล็กไม่เปื้อน เหล็กที่ไม่มีสนิม เหล็กไม่เปื้อนโยมนี่สเตนเลสนะมันไม่ใช่ชื่อโลหะอีกอันหนึ่งมันคือเหล็กนั่นเองที่ผสม ธาตุอีก 2-3 ตัวเข้าไปแค่นั้นเองเพราะนั้นก็ไม่ได้ผิดอะไร นะ ยังเหมือนเดิมเป็นเหล็กเหมือนกันบาตรเหล็กนะ การสวดอภิธรรม ศพ ทำไมใช้พระสี่รูป <coughs> สวดอภิธรรมยังไม่มีด้วยซ้ำมาโยม ไม่มีการสวด อภิธรรมอะไรคำว่าอภิธรรมเนี่ยโยมเข้าใจผิดกันทั่วประเทศเหมือนกัน คำว่าอภิธรรมคำนี้นะ กว่าจะเจอได้เนี่ย พระไพบูลย์เป็นคนไปเจอที่วัดป่าดอนหายโศกอยู่ทีมเดียวกับเราในการศึกษาพุทธวจนะ เราก็มีทีมพระที่ช่วยกันค้นคว้านะ อภิธรรมที่ศึกษาอยู่ทุกวันนี้เป็นคำที่แต่งขึ้นใหม่เกือบทั้งหมดเลย นะ แต่อภิธรรมในความหมายของพระศาสดาคืออะไร เข้าไปสแกนคำว่าอภิธรรมดูเนี่ย จะเจออภิธรรมที่เป็น คำที่แต่งขึ้นใหม่เป็นร้อยๆพระสูตรเอาออกไป ที่เหลือเป็นคำพระศาสดามีแค่10กว่าพระสูตร ใน10กว่าพระสูตรนี้ผู้เจ้าจะพูดอภิธรรมอภินัยคู่กันมาตลอดเลยมีพระสูตรเดียวที่พูดอภิธรรมอย่างเดียวแล้วมีนัยยะสำคัญอะไรก่อนพูดอภิธรรมอันนี้พูดหมวดธรรมขึ้นมาหมวดหนึ่งคือโพธิปักขิยธรรม37สติปัฏฐาน4สมปัฏฐาน4ทิบา4สมปัฏฐาน4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8นะ นี่คือ อภิธรรม ที่ถูกต้องคือธรรมะชั้นลึกที่เป็นโลกุตระว่าเฉพาะเรื่องสุญญตา คนละเรื่องกับที่สอนทุกวันนี้ เจตสิกชวนะจิตอะไรต่ออะไรนี่เจตสิก50ดวง80ดวง แต่งขึ้นทั้งนั้นเลยโยม เจตสิกพระศาสดาไปสแกนมาแล้วโดยบาลีเจอ9คำ นะ ไม่ใช่50คำ80คำอย่างที่เขานั่งท่องกันเรียนอภิธรรมนี่7ปี10ปี นั่งท่อง9คำก็จบแล้ววันเดียวก็ได้แล้วใช่ไหม เนี่ยเราไปนั่งศึกษาอะไรที่คนแต่งขึ้นใหม่นะไม่ใช่คำพระศาสดานะ มีเจตสิกให้เขาดูไหม นี่เจตสิก9คำ เจตสิกถ้าในภาษาไทยจะเจอแค่3คำถ้าโยมสแกนในภาษาไทยจะเจอเจตสิกกัมปิเจตสิกันจะ เจตสิกัง3คำแค่นี้2พระสูตร3คำ แต่ถ้าสแกนในบาลีจะเจอ9คำ นี่พระโต้เป็นคนเจอ นะ9คำ นะ หมดแล้วไม่ต้องไปนั่งจำ50คำ80ดวงอะไรเนี่ยไม่ต้องนะ ลองไปดูในตาราง อันเนี้ยที่เราเช็คมาเนี่ยสารพัดเลยนะตั้งแต่ ศีลของพระเนี่ยนะ ศีล227สิกขาบท227ไม่มีมีสิกขาบท150และศีลพระทั้งหมดอย่าจำผิดนะ 2,000 กว่าข้อโยม และต้องรักษาทั้งหมด 2,000 กว่าข้อแต่เอามาสวดแค่150คนมักจะพูดผิดว่าอาตมาไปพูดว่าศีลมีพระแค่100พระมีศีลแค่150ไม่ใช่พระมีศีล 2,000 กว่าข้อแต่เอามาสวดแค่150ไม่ต้องสวดทั้ง 2,000 กว่าข้อมันเยอะไป150นี่ก็สวดชั่วโมงนึงแล้วกว่าอาตมาจะจำได้150เนี่ยปีหนึ่ง จำภาษาบาลีได้แล้วต้องจำภาษาไทยอีกเพราะไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนั่งจำภาษาไทยอีกปีหนึ่งนะ แค่นี้ก็ตายแล้วถ้านั่งจำ 2,000 ข้อสงสัย10 ปีจะได้หรือเปล่าเนี่ยนะ กรวดน้ำไม่มี 84,000 พระธรรมขันธ์เคยได้ยินไหม สแกนแล้วไม่มี ผู้เจ้าไม่เคยตรัสนะ 5,000 ปียุคศาสนาไม่ใช่ไม่เคยพูดศาสนาอาจจะเลย 5,000 ปีก็ได้นะอรรถกถาหมดเลยแต่งขึ้น รูปฌานอรูปฌานเคยได้ยินไหม ผู้เจ้าไม่เคยพูด ผู้เจ้าพูดคำว่ารูปสัญญากับอรูปสัญญา เจตสิกนะสอนกัน80ดวง100ดวงผู้เจ้าพูดแค่9คำ คณิกะอุปจารปนาไม่เคยตรัสทั้งชีวิต ตรวจสอบความเป็นพระโสดาบันใช้โสรถญาณญาณ16ไม่เคยพูด พูดนี่40กว่านัยยะคือตัวนี้รวบรวมมาให้แล้ว นะโสดาบันอยู่นี่นะ วิปัสสนากรรมฐานใช้กันเต็มเลย ไม่ได้เกี่ยวเลย ผู้เจ้าสอนสมถะกับวิปัสสนาไม่มีคำว่ากรรมฐาน กรรมฐานมีในพุทธวจนะแต่แปลว่าฐานะแห่งการงานไม่ได้เกี่ยวกับการภาวนา ไปคนละเรื่องเห็นไหม ตัดคำผู้เจ้าไปคือสมถะ เหลือแต่วิปัสสนาแล้วไปเติมคำใหม่คือกรรมฐานนี่ มันปะปนกันสับสนมั่วกันอย่างนี้นะ นี่ก็เป็นตัวอย่าง นะ เพราะฉะนั้นสวดอภิธรรมศพอะไรเนี่ยไม่มีอะโยม โยมจึงเห็นว่าพระ10 วัดก็สวดไม่เหมือนกันเพราะผู้เจ้าไม่เคยบัญญัติเอาไว้นะ เวลาคนมาประชุมกันเนี่ยผู้เจ้าให้ทำอย่างไร 1. นั่งนิ่งอย่างพระอริยเจ้าคือทำสมาธิไป 2. กล่าวธรรมหรือเชื้อเชิญให้ผู้อื่นกล่าว เพราะนั้นพระจะเกี่ยวข้องในเรื่องงานศพเนี่ยถ้าคนมารวมกันมากๆเนี่ยโยมนิมนต์ให้พระไปแสดงธรรมจบแล้วแค่นั้นเอง จะได้ประโยชน์นะ อย่างอื่นไม่ต้องมีแล้วพานั่งสมาธิ อุทิศบุญกุศลให้ผู้ตายผู้ล่วงลับเพราะผู้เจ้าสอนการอุทิศบุญไว้ในเรื่องของ ทิศหก ที่ให้บุตรเนี่ยทำต่อบิดามารดา นะ เมื่อท่านทำกาละล่วงลับไปแล้วนะ นี่ในเรื่องของทิศหกเห็นนะ เมื่อท่านทำกาละล่วงลับไปแล้วเราจะกระทำทักษิณาอุทิศท่าน <coughs> นะ และตรัสไว้ในเรื่องของ การใช้จ่ายทรัพย์ของฆราวาสในข้อที่3นะที่ทำบุญอุทิศให้ผู้ตาย นะ การอุทิศทำอย่างไรผู้เจ้าตรัสกับวาเสฏฐะ โยมจะแผ่เมตตาอุทิศบุญกุศล โยมต้องเตรียมจิตไม่ใช่ไปเตรียมน้ำเตรียมแก้วกรวดน้ำไม่ต้องไม่เกี่ยว โยมเตรียมจิตตัวเอง ให้ปราศจากนิวรณ์ นะคืออกุศล3อย่างนะ เมื่อจิตปราศจากอกุศลแล้วผู้เจ้าบอกวาเสฏฐะเมื่อนั้นเธอทำจิตประกอบไปด้วยเมตตาแผ่ไปสู่ทิศที่1 2 3 4แผ่ไปตลอดโลกทั้งปวง ทั้งเบื้องบนเบื้องต่ำเบื้องขวาง เปรียบเหมือนบุรุษเป่าสังผู้มีกำลัง ย่อมเป่าสังให้ได้ยินได้ทั้งสี่ทิศโดยไม่ยากฉันใดเมตตาเจโตวิมุตติก็เหมือนกัน นะ <coughs> เห็นไหมอธิบายวิธีไว้หมด เราไม่เอามาใช้เอง บทกรวดน้ำบทแผ่เมตตาอะไรที่ใช้อยู่ทุกวันนี้แต่งขึ้นหมดเลยโยมโยมกลับไปใช้บทที่ตรัสกับวาเสฏฐะสินะอาตมาก็ทำไว้ให้แล้ว ในหนังสือสาธยายธรรมเล่มนี้ นะหนังสือทั้งหมดที่อาตมาทำมีในซีดีแผ่นนี้แล้วโยมหาข้อมูลได้นะ คำถามสุดท้ายในมือตอนนี้ ตายแล้วไปไหน จะไปไหนดีอะ <laughs> ไปลองตายดูสักรอบไหม <laughs> วัชชะถามผู้เจ้าว่า เมื่อบุคคลกายแตกทำลายแล้วเนี่ย ยังไม่ได้กายใหม่เนี่ยอะไรเป็นเหตุปัจจัยของการได้กายใหม่ผู้เจ้าบอกตัณหาความอยาก ตัวความอยากของโยมเนี่ยนำพาไปรู้อารมณ์ใดโยมจะได้อัตภาพไปตามอารมณ์นั้น ซึ่งต่ำกว่าโสดาบันเนี่ยไม่มีความแน่นอนเลยขึ้นได้ลงได้นะแต่ถ้าโสดาบันแล้วจะปิดประตูอบาย จะเกิดได้ตั้งแต่มนุษย์ขึ้นไปเท่านั้นนะ <coughs> พระภิกษุ ทำจีวรเป็นห่วงจีวรแค่เป็นห่วงนิดเดียว ไปเกิดเป็นตัวเลนตัวไรในจีวรเลย นะ อารมณ์สุดท้ายโยมได้อารมณ์อะไร <coughs> อัตภาพจะได้ไปตามอารมณ์นั้นอันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดี นะ ก็วัดดวงกันไป เพราะนั้นอกุศลเกิดมาแล้วผู้เจ้าจึงรีบให้รีบทิ้งให้ไวที่สุดเพราะไม่งั้นถ้าเราตายไปขณะนั้นปุ๊บเราได้อัตภาพตรงนั้นทันทีเลย การปรากฏขึ้นของความรู้สึกของเราเนี่ยคือการปรากฏขึ้นแห่งวิญญาณขันธ์ ผู้เจ้าตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเธอคิดถึงสิ่งใดอยู่ดำริถึงสิ่งใดอยู่มีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะได้แล้วการก้าวลงแห่งนามรูปย่อมมีคือนามรูปย่อมปรากฏขึ้น เมื่อการก้าวลงแห่งนามรูปมีภพชาติชรามรณะก็มีต่อไป แก้ไม่ได้ เพราะนั้นผู้เจ้าจึงให้หยุดคิดไง เวลาทำสมาธิโยมต้องหยุดคิดรู้สึกแค่ลมที่ไหลเข้าไหลออกเฉยๆอย่าไปคิดอะไร เห็นไหมว่าทำไมผู้เจ้าไม่สอนคำบริกรรม เพราะว่าสอนคำบริกรรมยังมีการคิดอยู่โยมจะไม่รู้จักผู้รู้โยมจะรู้จักแต่ผู้คิด คิดอย่างเดียวคิด เราคิดมาเป็นแสนแสนล้านล้านชาติผู้เจ้าให้หยุดคิดรู้สึกลมที่ไหลเข้าไหลออกเฉยๆทำไปเรื่อยๆต่อไปโยมก็จะชินคุ้นเคยนะต้องฝึกเรื่องพวกนี้ต้องฝึก <coughs> ตายแล้วเกิดทันทีหรือไม่เกิดเลย นะ เหมือนเรานั่งสมาธิเนี่ยรู้ลมหายใจเนี่ย จิตเกิดตลอดไหมเกิดตลอดเลยแวบไปคิดนั่นแวบไปคิดเนี่ยเกิดการเกิดแต่กายยังไม่ตายเท่านั้นมันเลยกลับมาใหม่ แต่ถ้ามันไปเกิดพัวมีคนยิงโยมโป้งตายเนี่ยโยมได้แต่ภาพตรงนี้ทันทีเลย เนี่ย ทุกความขณะของความคิดคือการเกิด การปรากฏขึ้นของวิญญาณคือ ทุกขณะของความคิดเกิดเกิดโยมจะเห็นว่าจิตเกิดตายโอ้โหเป็นแสนเป็นล้านครั้งเยอะมาก นะ พุทธเจ้าจึงบัญญัติว่าจิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืน และปุถุชนผู้ไม่ได้สดับในธรรมไม่มีทางรู้เลยว่าจิตเกิดดับไปตลอดเลยเพราะมันเร็วมาก นะ มันเกิดดับเร็วจนโยมไม่รู้สึกว่ามันเกิดดับอะ เราคิดว่าจิตเนี่ยต่อเนื่องกันตลอดเลย ขนาดภิกษุในครั้งพุทธกาล ยังบอกว่าวิญญาณเนี่ยเป็นผู้เวียนว่ายตายเกิดวิญญาณไม่เกิดดับ ผู้เจ้าเรียกสาติใครสอนเธอ นะ เราสอนเธอที่ไหนเมื่อไหร่สาติตอบไม่ได้สั่งประชุมสงฆ์บอกว่าใครเคยได้ยินตถาคตสอนว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดไม่มีพระตอบเลย ตถาคตกล่าวว่าวิญญาณเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมโดยปริยายเป็นอันมากไม่ใช่หรือ จิตเกิดดับวิญญาณเกิดดับอยู่ตลอดเวลาผู้เจ้าสอนอย่างนี้เห็นนะ ศูนย์กับความคิดเรามาว่าเราคิดว่าวิญญาณมันเวียนว่ายตายเกิด นะแต่จริงๆวิญญาณเนี่ยเกิดดับเกิดดับเกิดดับตลอดขณะเรามีชีวิตอยู่เนี่ยวิญญาณก็เกิดดับเกิดดับเกิดดับทุกขณะแห่งความรู้ นะ แต่เพราะว่าผู้หลงผู้มีอวิชชาเนี่ยไปคว้าวิญญาณดวงใหม่ ยึดวิญญาณว่าเป็นเราอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นผู้ที่ท่องเที่ยวในสังสารวัฏจริงๆก็คือตัววิมุตตินี่แหละ ที่มีอวิชชาที่ยังไม่มีวิชาก็เลยไปยึดกับขันธ์ห้าและเกิดตายไปกับขันธ์ห้าไปตลอดกาลเลย เนี่ยปัญหาคืออย่างนี้แต่ถ้าเรามีวิชาแล้วเราก็กลับเข้ามาสู่วิมุตติซึ่งทุกคนมีวิมุตติอยู่ในตัวหมด เพียงแต่ทุกคนเนี่ยกลับเข้าไปหามันไม่ได้เพราะดันไปพอใจขันธ์ห้าพอใจว่ารูปกายเป็นเราสุขทุกข์เป็นเราความจำเป็นเราความคิดเป็นเราวิญญาณเป็นเรา โยมแก้ปัญหาตรงนี้ได้พัวเนี่ยโยมเข้าวิมุตติได้ทันที แค่นั้นเองหลักการแค่เนี้ยระบบใหญ่ๆเนี่ยมันมี วิมุตติกับสมมุติ มันเป็นความมีของทั้งสองระบบ ระบบสมมุติเนี่ยมี5ธรรมชาติขันธ์5รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ และระบบนี้มีเกิดและมีดับ เกิดเสื่อมดับแต่ระบบนี้ ไม่มีเกิด ไม่มีเสื่อมไม่มีดับณอุปาโทปัญญายติเกิดไม่ปรากฏณวโยปัญญายติเสื่อมไม่ปรากฏณทิฏฐสัญญตตังปัญญายติเมื่อตั้งอยู่ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏเป็นความมีที่ คุณสมบัติไม่เหมือนกับความมีของฝั่งนี้ ความมีของฝั่งนี้เกิดไม่มีความมีของฝั่งนี้เกิดตาย นะ เพราะนั้นเรามีอวิชชามายึดฝั่งนี้ฝั่งสมมุติสังสารวัฏพรหมโลกเทวโลกมนุษย์โลกนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยวนเกิดวนตายกันอยู่ในนี้โชคดีก็ไปเกิดดีโชคไม่ดีก็มาเกิดไม่ดีนะพุทธเจ้าให้ทิ้งตรงนี้และกลับมาหาตรงนี้ซึ่งพวกเรามีกันทุกคน แค่ละอวิชชาให้ได้ และหนทางที่จะกลับมาสู่ตรงนี้ได้คือมรรคมีองค์8วิธีเดียวเท่านั้นวิธีอื่นไม่มีพูดโดยย่อก็คือศีลสมาธิปัญญาแค่นั้น นะ <coughs> ตายแล้วไม่กลับมาเกิดได้ไหมได้ถ้าโยม ละอวิชชาได้นะ นรกมีในชาติศาสนา ในนรกมีชาติศาสนาหรือไม่ หาไม่ได้แล้วนะ ในนรกไม่มีคำสอน เพราะผู้สัตว์โลกที่ต่ำกว่ามนุษย์เนี่ยรู้ธรรมะไม่ได้ นะเป็นสัตว์ที่อาภัพนะ ธรรมะนี้สำหรับผู้ที่เกิดตั้งแต่มนุษย์ขึ้นไป ธรรมะนี้เป็นประโยชน์แก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเทวดารู้ธรรมได้ปฏิบัติได้มนุษย์รู้ธรรมปฏิบัติธรรมได้ นะ <coughs> คนนับถือศาสนาอื่นที่ทำบาปจะตกนรกเดียวกันหรือไม่ พระเจ้าเนี่ยเข้าไปค้นพบสัจจะความจริง เพราะนั้นจะเป็นศาสนาอะไรก็ตามมันเจอความจริงตรงนี้เหมือนกันหมด ศาสนาคริสต์อิสลามพุทธ ฮินดูซิกเซนอะไรก็ตาม มีความโลภโกรธหลงไหมมีผัสสะมีเวทนาตัณหาอุปทานไหมมีสายปฏิจจสุบาทเนี่ย เป็นสิ่งที่พระเจ้าอธิบายคุณเป็นมนุษย์ไหมล่ะถ้าคุณเป็นมนุษย์คุณจะมีอาการอย่างนี้ เวลาโยมไปคุยต่างศาสนานะ โยมต้องคุยเรื่องปฏิจจสมุปบาทจะไม่มีศาสนาไหนปฏิเสธโยมได้เพราะมันคือสัจจะความจริง โยมไปเดินห้างเนี่ย นะ โยมเดินห้างเคยเดินกันทุกคนใช่ไหมเคยซื้อเสื้อใช่ไหม เสื้อในห้างมีตั้งหลายร้อยตัวไม่หยิบทำไมไปหยิบเสื้อตัวนี้เพราะอะไรทำไมโยมมีความอยากไปหยิบเสื้อตัวนี้ ตอบได้ไหม เพราะอะไรโยมอยากหยิบเสื้อตัวนั้น ชอบใช่ไหม แสดงว่าความชอบต้องมาก่อนความอยากจึงตามมาจริงไหม โยมพูดตรงกับผู้เจ้าเมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้วเห็นไหม เพราะนั้นผู้เจ้าเนี่ยเห็นสัจจะความจริงชอบต้องมาก่อนอยากจึงตามมาในสายปฏิจจสมุปบาทผู้เจ้าบอกว่าเวทนาเป็นเหตุให้เกิดตัณหา นะพอใจต้องมาก่อนความอยากจึงตามมา แล้วก่อนเกิดความชอบเกิดอะไรเกิด อะไรเกิดก่อนนึกออกไหม โยมต้องมีตาไปเห็นเสื้อจริงไหม เดินหลับตาซื้อเสื้อไม่ได้นะ เพราะนั้นผัสสะมาก่อนผัสสะเกิดเวทนาเกิดตัณหาเกิดอุปทานเสื้อฉันแต่ก่อนเสื้อห้าง เสื้อห้างหายโยมไม่ทุกข์เสื้อโยมหายโยมทุกข์ เห็นนะ ง่ายๆแค่นี้โยม เพราะนั้นคนคริสต์มีไหมอิสลามมีไหมมีหมดอ่ะ คริสต์เดินช้อปปิ้งไหมเดินอิสลามเดินช้อปปิ้งไหมเดินนะ นี่คือสัจจะความจริงที่พระเจ้าเข้าไปค้นพบมนุษย์ไหมล่ะเทวดาไหมล่ะระบบชีวิตไหมจะมีอาการนี้เหมือนกันหมดเลย และโยมคิดดูว่า อาการจิตอันเนี้ยผู้เจ้าพูดมา 2,000 กว่าปีผ่านมา 2,000 กว่าปีโยมก็ยังมีอาการจิตอย่างนี้อาการลิโกไหม อาการลิโกไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเทคโนโลยีจะพัฒนาขนาดไหนก็ตามจิตมนุษย์เหมือนเดิม นะ และธรรมะตรงนี้เรียกอย่างว่าเป็นปัจจตังรู้เฉพาะตนได้อาตมาถามโยมเพราะว่าอาตมารู้ว่าโยมตรวจสอบด้วยตนเองได้ และเรียกว่าเป็นสิกขีภูโตเป็นพยานในตนเองได้ไม่ต้องอาศัยการเชื่อหรือการฟังตามๆกันมา เอาโสมาขึ้นจอบาลีสยามรัฐเอ้ยจำผิดลอกมาผิดไม่แน่นอนหรอกตรวจได้เห็นนะเดินห้างก็ตรวจได้อย่างนี้ นั้นธรรมะพระศาสดาเนี่ยเราเอามาตรวจ และโยมจะเริ่มมีศรัทธาในพระศาสดามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นว่าเฮ้ยผู้เจ้าพูดจริงพูดเรื่องจริงหมดเลย นะเนี่ยแหละเรียกว่าศรัทธาอันเริ่มอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า นะจะเริ่มเกิดขึ้นนะ โยมก็เริ่มเป็นอะไรโสดาบันแล้วนะพระเจ้าจึงบัญญัติอีกอันหนึ่งว่าใครเห็นปฏิจจสุบาทหรือเรียกว่าอริยญายธรรมคนนั้นคือโสดาบันบุคคล เห็นนะเห็นอาการจิตตัวเองนี่แหละไม่ต้องเห็นของใคร